ยังบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวรถยังคาอยู่ รถไทยมันยังบ่ว่าง ยังคารถคันนี้อยู่ นี่ยังคาคันนี้ คันนี้ออกก็เข้าได้แล้วนี่
มาเลย มาเลย
มาทางพี้ก็เข้า ทางนี้ก็เข้าคือกัน ต่างฝ่ายต่างเข้า หักไหมแม่น่ะ หักไหม บอกเราหักไหม หักให้เบิดเลย
หักให้เบิดเลย ถอยไป ถอยไป
หักให้เบิด มีเท่าไหร่หักให้เบิดว่าซั่น
ให้เบิด มีเท่าไหร่หักให้เบิด พ่น พ่น พ่น
เวียดนามกำลังเอาเขามาเอารถพี่น้อง อ๋อ โอ้ มันได้การเลยบาดนี้ ยิบยับเลย เวียดขนขึ้นรถ ได้หลายบ่มื้อนี้ เวียดนามมาเบิ่งก่อนพี่น้อง ขี้เหี่ยขี้ห้วยก็มี โอ้ ได้สองแถว เพิ่นกำลังลำเลียงขึ้นอยู่ ขนมาบ่เบิดพี่น้อง ทั้งงัวทั้งควาย เขาเจ้าซื้อ ทั้งงัวทั้งควายเวียดนาม งัวก็ต้องอ้วนๆ ควายก็ต้องอ้วนๆ เขาเจ้าซื้อกัน
ไปก็ไม่นี่แหละ
ขายไปได้เพิ่นขายนะ ฮอด 20,000 บ่
เท่าไหร่
ตัวเล่นะ ไปเวียดบ่นี่
ครับ
เท่าไหร่แล้วนี่ 20 ปลาย ไป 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 ไป
ค่อยเอาเข้าไปนะครับ
เพิ่นว่า 20 ว่าซั่นพี่น้อง 20 กว่า
เข้าไปนะครับ ครับ สำหรับรถนะครับ ถ้าพร้อม พร้อมขึ้นแล้วครับ ค่อยเอาเข้าไป
ทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง เขาเจ้าซื้อ
มา มา มา
ไป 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 ไล่ไป ในห้างเขามาหลาย ตลาดพี่น้อง ราคางัวมันก็ขยับ ฮ้องสูงมันก็ได้ขาย ลางมื้อในห้างบ่เข้า ฮ้องสูงบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามันสิ ราคามันบ่แน่นอนพี่น้อง ราคามันบ่แน่นอน มันขึ้นอยู่กับตลาด มันขึ้นอยู่กับคนซื้อ ลางมื้อใดเฮาต้องเบิ่ง คือนายฮ้อยเจเพิ่นว่าถ้ามื้อใดมีนายฮ้อยแล่นลัดอยู่ทาง เฮาแล่นรถเข้ามา แก่งัวเข้ามา มีนายฮ้อยแล่นญาติงัวกันนั่น แล่นไล่รถนำทางนั่นล่ะ มื้อนั้นก็แปลว่ามื้อนั้นฮ้องสูงๆ ก็ได้ขาย ถ้าเฮาเข้ามาในตลาดบาดนี้ หน้าทางที่รถสิเข้ามาหาตลาดเงียบ บ่มีคนลัด บ่มีนายฮ้อยไปแล่นลัดไปแขวนข้างรถนั่น มื้อนั้นก็คือฮ้องสูงบ่ได้ขาย มันขึ้นอยู่กับผู้ซื้อ อันผู้ซื้อมาซื้อหลายมันก็ราคามันก็สูง ก็ขยับได้ อันมื้อใดคนบ่มาซื้อ เฮาสิฮ้องสูง มันก็บ่ได้ราคาคือเก่าพี่น้อง มันก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับอันการปั่นราคาดอก มันขึ้นอยู่กับซื้อขายนี่ล่ะ อันมีคนมาซื้อของคนซื้อหลาย ของขายมันหน่อย มันก็ธรรมดา ราคามันก็ต้องขยับเป็นธรรมดา เข้าใจตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาออกละคันนี้ แต่ควายก็เต็มรถพอดี งัวใส่คันใหม่แล้วจังสิเบิด มื้อนี้ได้หลายขายดีมื้อนี้งัวควาย ในห้างในห้อยเขาเจ้าซื้อดีขายดีอยู่มื้อนี้ เอาพี่น้อง เวียดนามได้เวลาออกแล้ว ควายเต็มแล้วออกพี่น้อง
เอาตัวใหญ่เด้อ
ควายเต็มแล้ว
สองเอาตัวใหญ่
ทั้งควายทั้งงัว ไปละบาดนี่พี่น้อง จวด จวด ไป ไป ไป